ตอนนี้เราอยู่กันที่งานพระเจ้าตากครับ วงเวียนใหญ่งานประจำปีนี่ ทำด้วย กินเพียบเลย
นะครับขออนุญาตนะครับผมนะครับเดินใต้กรมฟุตบาทเลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ปีนี้คนเยอะมากครับของกินเยอะ
สำหรับท่านใดที่ชมขบวนแห่เทิดพระเกียรตินะครับเดี๋ยวไปชมทางด้านในวงเวียน นะครับเป็นขบวนแห่เทิดพระเกียรติพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับของชาวฝั่งธนบุรีครับ ไปชมได้นะครับทางด้านในวงเวียนได้เลยนะครับขบวนน่าจะใกล้ถึงแล้ว
เยอะมากครับปีนี้
นะครับ ก็ขออนุญาตด้วยนะครับขอโทษทุกท่านด้วยนะครับขออนุญาตนะครับเดินไปทางด้านตรงฟุตบาทนะครับ
เฉาก๊วย
น้ำดื่มอยู่นี่ลูก
กินเยอะมากครับ เราจะพาไปเดินดู ราคาไม้นี่220 บาท ชุดมาเนี่ย ครับไป ของเยอะมากครับวันนี้ นี่ครับร้านโอท็อปก็จะมีขายเสื้อผ้า นี่ครับ
ต่อมาเมื่ออายุครบ พระเจ้า
นี่ครับของเยอะครับวันนี้
ขึ้นประสูติเด็กชาย
เดินไปดูกัน
ถือเป็นมหาในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมวงศ์และได้ทรงโปรดเกล้า
เดินไปดูครับตอนนี้นี่งานพระเจ้าตากสิน
ให้ทำราชการ
ปีนี้
ซึ่งเป็นบุตรของเจ้าพระยา
อันนี้ก็จะเป็นนิทรรศการเทิด
นะครับขออนุญาตเดินด้านบนฟุตบาทเลยนะครับขอบพระคุณ
เมื่อมีเวลา
สมเด็จพระเจ้าตากสิน
มากนะครับ
พระวิทยา
เดินไปครับไปเดินไปดูกัน
จึงที่จะและสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่วทั้งสามภาษา
นี่ครับ
ครั้นเมื่ออายุครบ 21 ปีได้อุปสมบทณ วัดโบสาวาส ทรงดำรงเป็น
นะครับ
สามเณร
จะชมขบวนแห่เทิดพระเกียรตินะครับเดี๋ยวเชิญด้านในวงเวียนเลยนะครับตอนนี้หัวขบวนน่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ
นะครับไป เดินไปดูกัน
ขอบพระคุณนะครับ
เดินไปครับ ซ้ายป่ะ เดินไปครับ เยอะ นะครับ ไปเดินไปดูกันครับ อันนี้ก็เป็นกองบริการร่วม คนเยอะครับ ของขายนี่พวกน้ำหอม นะครับ นี่ครับคนเยอะ อันนี้ก็องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินละนี่ นี่ครับ ปีนี้คนเยอะครับ คนเยอะครับเนี่ย ไปเดิน โอเคนะครับผมนี่ ของกินเยอะครับ มีตลอดทาง นี่ก็จะมีพวกกางเกงนี่ครับมีกางเกงด้วย แล้วก็มีเหรียญพระเครื่อง โอเคครับผมไป งานจัดวันที่ 26 ถึงวันที่ 27 ธันวาคม 66 ครับ ของกิน กระเป๋า นี่ก็ปลาหมึก ปลาหมึก งานยาว ปลาสลิดอันนี้ก็ปลาส้มข้าวเหนียวไก่
20 บาทเลยจ้ะพี่ข้าวเหนียวไก่ทอดเลยจ้า
ปลาสลิด ครับผม
พี่ชิมดูก่อนได้นะคะ
เยอะครับ ครับเดินไปดู อันนี้ก็เป็นพวกผลไม้ดอง อันนี้ทางโหล
แล้วมวยอยู่หลังสุดอ่ะ
นี่ครับฝั่งนู้นก็มีครับโนน พวงมังกรก็มีตลอดทางครับ เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ คนก็จะเดินกันเยอะๆอยู่ ก็เดี๋ยวพาเขาไปชมนิทรรศการกันหน่อย นิทรรศการ
จึงออกมาตรา
ไปดู ขอโทษครับผม
ที่ตรา
ก็จะมีนี่ครับ
เสียไทย และเป็น
ความเป็นมาครับนี่
ทุกอย่าง
การปกครองประเทศ
ทรงคิดว่าราษฎรไม่ให้ติดตาม
นี่ครับ สยามขยายอาณาเขตสยามครับนี่
ที่บ้าน บ้านของ
ทาง
ในกรุง
หัวเมืองชายแดนนี่ครับ
และต่อสู้กันจนเที่ยงคืนพม่าก็ถอยทัพกลับไป
ไปครับ
พระยาวชิรปราการจึง
อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการกอบกู้กรุงศรีอยุธยาประวัตินี่ครับนี่
พระ ราช ที่หาดสามารถที่ก็ร่วม
ก็จะมีประวัติเยอะแยะ
และผ่านมาที่บ้านนา จึงรู้ว่า สองเมือง ถ้าเป็นการ
นะครับก็
บ้าน
คนเยอะครับอนุกรรมังกร
ต้องว่าข้าต่างให้ท่าน
จัดใหญ่ครับ นี่ครับผม ระวังกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมยังไงขอบคุณมากครับ